สวัสดีครับท่านผู้ดูครับนี่ผมติ๊กชิโร่โตชิริครับวันนี้ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหม่ล่าสุดในพัทยานะครับ Legend Siam ครับที่นี่จะเต็มไปด้วยสิ่งอันพลน้อยที่ต้องบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาจะต้องประทับใจแน่ๆตั้งแต่ทางเข้านะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยแล้วก็วันนี้เรามาทำกิจกรรมช่วยกันประชาสัมพันธ์ผ่านทางเสียงเพลงของก้าวเกิดคนนะครับ เยี่ยมยอดเลยแล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมด้านในว่ามีอะไรน่าสนใจมากผมบอกอย่างเดียวนะครับว่าทุกคนที่มาต้องประทับใจแน่ๆ Legend Siam ครับโทรมาได้เลยเบอร์โทรนี้ครับ ดีมากดีมาก ท่านผู้ชมครับผมเดินทางมาที่ Legend Siam เนี่ยนะครับ รู้สึกว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ใหม่แล้วก็สมควรอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องเดินทางมาสัมผัสครับเพราะว่าแต่ละที่แต่ละอย่างรังสรรค์เอาความเป็นไทย รังสรรค์เอาความเป็นสากล รังสรรค์เอาความมีเสน่ห์แง่มุมของด้านศิลปะ เอามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับ แค่เฉพาะทางเข้านะครับเดี๋ยวผมจะวนให้ดู นี่เลยครับ ในตอนนี้ เอ่อเป็นช่วงเวลาที่เป็นไฮซีซั่นของการท่องเที่ยว ถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราพัทยาของเราจะพบเจอเจอกับ โควิด สิบเก้า ก็เรียกว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับแต่ในวันนี้ ผมต้องขอ อนุญาตบอกว่า พี่น้องชาวไทยทั้งหลายครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมารวมตัวกันไทยช่วยไทยไทยเที่ยวไทย ไทยกินไทยใช้ไทยเจริญ ก็เพราะว่าถ้าเราจะรอสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนถ้าเราจะรอสำหรับนักท่องเที่ยวชาวยุโรป เราจะรอนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียก็คงจะต้องรออีกสักพักละครับ นะฮะ ขอโทษครับ ที่ครับสวัสดีครับ ที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คงจะเป็นเรื่องราวของ การนำเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยมาผสมผสานกันถ้าใครอยากมีรูปสวยๆใครอยากจะมา ถ่ายคลิป หรือทำอะไรที่เป็น ก็เรียกว่า แสดงให้เห็นถึงความประทับใจของเราก็มาที่นี่ได้มีการเช่าชุด นะฮะ แล้วก็ แต่งเนื้อแต่งตัวสวยๆถ่ายรูปเท่ๆนะครับ เราจะวนไปด้านนู้น ด้านนู้นก็จะมีเรื่องของโรงโชว์ม้า ซึ่งก็แน่นอนละครับ การสื่อสารระหว่างคนกับสัตว์นั้น เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยากที่สุดในโลกครับ สื่อสารคนต่อคนนะว่ายากแล้วนะครับ มาเจอคนกับสัตว์นี่โอ้โห ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีวิริยะอุตสาหะจริงๆก็คงไม่สามารถทำได้ครับ จากนี้ไปเราจะพาไปที่ภูมิแผ่นดิน พญานาคราชครับ ห้าหัวกันเลยทีเดียว ท่านผู้ชมครับ โซนนี้เป็นโซนสี่ภาคนะครับ แน่นอนละครับว่าแต่ละภาคก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรื่องของอาหารการกิน โอ้โห ในตลาดร้อยปีนะครับ น่าสนใจมากๆ ถ้าเดินเข้าไปแล้วก็รับรองว่าจะต้อง เอ่อ มีความรู้สึกเหมือนหลุดลงไปใน อดีตชาติของเรา แหม เยี่ยมจริงๆครับ นี่ครับสิ่งที่ผมชอบก็คือ เมื่อตอนที่ใกล้พระอาทิตย์จะอัสดงนะครับ ตอนที่จะลับขอบฟ้าไป จะมีแสงตัดกันนะครับ สวยมากโดยเฉพาะยิ่ง ในวัดนะครับ ลักษณะของโครงสร้างที่เป็นสถาปัตยกรรมในแบบวัด จะเห็น แสงเงานะฮะที่สวยงามมาก ใครที่จบศิลปะเรียนศิลปะมาก็คงจะรู้ดีนะครับว่า เวลาที่แสงตกกระทบนั้นมันสวยงามมากขนาดไหน ผมขออนุญาตทิ้งท้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคนไทย โอ้โห มหัศจรรย์มากครับ เข้าฟรีครับนะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เดินทางมาที่นี่ Legend Siam ถ้าใครอาจจะนึกไม่ออกก็อย่าลืมนะครับ นี่เลยเบอร์โทรอยู่ตรงนี้ โทรมาถามได้เลยนะฮะ แน่นอนแล้วครับ คนไทยเข้าฟรีครับ แล้วเจอกันครับ มากันเยอะๆนะครับ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ รักจะอยู่อย่างนี้